สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการลบค่า background ออกนะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพต้นฉบับนะครับก็จะเป็นนะครับ ภาพต้นฉบับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่คือภาพต้นฉบับ เราจะทำการลบตรงนี้ออกนะครับ วิธีง่ายๆครับ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เพียงแค่เราต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าเว็บไซต์นะครับ พิมพ์คำว่า remove นะครับผม remove bg ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท remove bg dot bg นะครับ background ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสมัครอะไรให้มันยุ่งยากนะครับผม เพียงแค่เราอัปโหลดรูปลงไปนะครับ คลิกตรงนี้อัปโหลดตรงนี้นะครับอ่า แล้วเราก็เลือกไฟล์ขึ้นมานะครับอ่าสมมติว่าผมเอาภาพตรงนี้นะ แต่มาคลิกปุ๊บ ขึ้นกับความเร็วเน็ตด้วยนะครับ ก็จะโหลดภาพมาแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าคราวนี้มันก็จะตัดให้เห็นไหมครับ ว่ามันสามารถตัด รายละเอียดด้านหลังออกไปนะครับ พวกเส้นผมพวกนี้นะครับ อ่าพวกนี้เห็นไหมเส้นผมเนี่ยมาครบเลยนะครับ คือว่าใช้ได้ดีมากอ่าเรามี edit ด้วยนะครับ เรามีการแก้ไขด้วยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนเบอร์บลูแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่า หรือไม่ต้องการ background แบบไหนนะครับตัวนี้ อ่า background แบบนี้ก็สวยนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ พวก color วันนี้ก็มีสีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการสี แบบไหนอ่าตรงสีแบบนี้นะครับ ที่นิยมใช้ในการทำรูปติดบัตรนะครับ พอเราได้แบบนี้มาเราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ นะครับ คลิกดาวน์โหลด ก็เซฟมานะครับ รูปภาพนะครับที่เราเซฟมานะครับ ก็จะอยู่ในที่โฟลเดอร์ที่เรา บันทึกไว้นะครับ จะเป็น พี เอ็น จี ตัวนี้นะครับ ติดมา ถ้าเป็นพื้นหลังนะครับ ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ เราสามารถไปวางไว้ใน Word PowerPoint ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ ถ้าเราต้องการงานพวกนี้นะครับ สอนใหญ่นะครับ เรา in แทรกนะครับ Picture ตรงนี้ครับ Insert แล้วก็หารูปนะครับที่เราเอาไปไว้นะครับ หา พี เอ็น จี นะครับ ป ห้า พี เอ็น จี นามสกุลจะเป็น พี เอ็น จี นะครับ นี่นะครับ พี เอ็น จี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ insert เข้ามา ก็อย่าลืมนะครับ ให้อยู่หลังข้อความครับ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับนี่หลังข้อความเห็นไหมครับ พวกเส้นผมอะไรพวกนี้มาหมดเลยนะครับ เราสามารถนำภาพพวกนี้นะครับ มาใช้ในงานกิจกรรมต่างๆ แบบทำบัตรหรือว่าติดบัตรของนักเรียนก็ได้นะครับ นี่ก็แทรกแล้วก็รูปภาพนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มาจะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปหา รูปภาพที่ behind the text นะครับ หรือว่าหลังข้อความ behind the text นะครับพูดผิด เราจะได้ภาพแบบนี้มานะครับผม ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่ใช้ในการ โหลดรูปนะครับ เราได้ภาพอย่างนี้มาเราสามารถดาวน์โหลดตัวนี้ครับ คลิกปุ๊บ ตั้งชื่อใหม่ก็ได้ครับ หรือว่าคลิกเซฟไปเลยก็ได้ เราก็จะได้ภาพมา แสดงโฟลเดอร์นี่ครับ เราก็จะได้ภาพแบบนี้มานะครับ เห็นไหมครับ ดูเส้นผม แต่ว่าข้อเสียก็คือภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะโปรแกรมตัวนี้เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับ ให้รายละเอียดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสองคูณห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พิกเซลนะครับผม ถ้าคุณอยากได้มากกว่านี้นะครับ เราต้องสมัครนะครับ สมัครแล้วก็เสียรายเดือน หรือว่าก็เสียรายปีอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราอยากสมัครอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้สมัครใช้งานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับ ภาพอย่างเงี้ยมีอยู่ตรงนี้นะครับ ภาพที่เคยมาแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ หวังว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้ครูทุกท่าน สามารถใช้งานได้ ดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรม Photoshop ตรงนี้เลยนะครับ ใช้โปรแกรมตัวนี้ดึงภาพด้านหลังออกเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย